ปุ๋ยน้ำคนขี้มา มันดีมากพี่น้องยางออกดีเปอร์เซ็นต์ดีเปลือกงอกเสริมดี ใบยางต่อยอดดีสุดยอดเลยพี่น้องยางออกร้อยตัดได้เร่ง แต่มันมีกับว่าเต แต่ขี้กลานใจไม่ขี้การซื้อแต่ขี้การใจพาไปตั้งหลังตู้เย็นนั่นไงพาไปตั้งข้างทีวีพาไปตั้งหน้าดอยพาไปตั้งหยบโจงไว้ ไม่ได้พาไปท่าพาไปใจ เออเพราะความขี้เกียจ สวัสดีครับผม Hnum thongdang เลงแร่เตือน เรื่องราวนี้พี่น้องเออแล้ว Hnum thongdang ไม่รู้อีช่วยปลื้อนี่ ตั้งที่บอกแล้วว่าตัวนี้ดีพี่น้องก็รู้ว่าดี ซื้อแล้วเอาไปแล้วเอาไปถึงบ้านแล้ว บางพื้นที่ที่ลงไปแจกแล้ว พี่น้องก็พาไปตั้งไว้หน้าเลยพาไปตั้งไว้หลังตู้เย็น แล้วก็ บอกว่ายังไม่ออก อ่าออกน้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ดี อ่าเป็นเชื้อโรคเชื้อราหน้าเน่าหน้ายบถามว่าและปุ๋ยที่ให้ไปปุ๋ยที่ซื้อไปเอาไปไหนอายุดังอยู่หลังตู้เย็นเลยอยู่บนหิ้ง <laughs> อย่าลืมพี่น้อง ปุ๋ยน้ำคนขี่ม้าดีสุดยอดแต่มันต้องพาไปตาที่ต้นยางที่หน้ายาง และอีกกี่การเลยเราเมื่อที่เรารู้ว่ารายได้มันจะเพิ่มเมื่อเรารู้ว่าต้นยางมันสุขภาพดีขึ้นเมื่อเรารู้ว่านี่คือปุ๋ยที่ทำให้ต้นยางมันดีขึ้นต้นยางมันสมบูรณ์ขึ้น หยุดความขี้คลานนั้นไว้ถ้าคิดพี่น้องก็ขยันทู่ๆก็ไว้นั่นนี่ดีว่าเราเบรกไปเป็นจอบจอบยี่สิบจอบสามสิบจอบจอบละห้าสิบโลแล้วเดินหวานหวานหวานแต่นี่มันนักแต่เดินพี่น้องโลเดียว ได้ยี่สิบไร่จุ่มเพลงและกระท่าเนื้อรองกีดเดือนละครั้งคงจะไม่นักหน้าสำหรับพี่น้องที่ต้องการน้ำยางที่ดีต้นยางที่สมบูรณ์ เฮ้อ ใช่ถ้าพี่น้องพามันไป อยู่กับต้นยางเอาท่านอาหารตัวนี้ให้กับต้นยาง และรับรองว่า ชีวิตพี่น้องการตัดยางก็พี่น้องจะดีขึ้น รายได้เพิ่มขึ้นต้นยางดีขึ้น Hnum thongdang จากประสบการณ์ ติดป้านมาตั้งปุ๋ยเม็ดกระเทยปุ๋ยน้ำกระทา นั่นเลย แต่เราสู้ปุ๋ยน้ำไม่ได้เพราะว่ามันตาแล้วมันได้ผลเลยหน้ายางมันสวยขึ้นเลย ต้นยางมันสมบูรณ์ขึ้นให้เห็นเลยนั่นแหละพี่น้อง Hnum thongdang เล่งแร่เตือนหวัดดีครับผม